ไปแล้วชุดหนึ่ง ไปแล้วชุดหนึ่ง
เดี๋ยวเวลาหลังจะได้เริ่มเกมก่อนนะสำหรับภัทราภรณ์ เริ่มการแข่งขันนะ มาที่กิจวัฒน์ เอกปาพิพัฒระพามาที่ถาวร ลูกนี้ฟาว
เบอร์ 7แม่งเตะเลยอะรู้เลย
จะได้เตะฟรีคิกไปสำหรับภัทราภรณ์
ต้องเตะเลย
มาที่กระจรศักดิ์ ที่สองนะออกมากระจรศักดิ์ครั้งหนึ่ง ยังนำอยู่ที่2-1นะคู่ชิงอันดับที่3ทีมาลูกนี้ยับไปมาลูกนี้ยังเซฟออกไปได้สำหรับวัชรพล กลับมาได้ที่รัฐวัฒน์แม่รัฐวัฒน์ลงไปแล้วลูกนี้รัฐวัฒน์ยับไปตรงนี้มาไม่ตรงกรอบออกไปฮะ จะได้ทุ่มมา3ประตูอีกครั้งสำหรับภัทราภรณ์
ต่อครับ พี่วอนเตะบอลอยู่อ่ะพี่หนิง
อยู่กับพระมาตักแรก
ใช่แหลม
สารายุทธออกมาที่สิริพงศ์
วัดแหลม
สิริพงศ์พาบอลขึ้นเองนะสิริพงศ์ อาดูกันมาที่รัฐวัฒน์
พี่กำลังเตะอยู่
นะแต่ว่าที่รัฐบ้าลูกนี้ แม่ออกไปฮะจะได้เตะเข้ามาจากข้างสนามอีกครั้งสำหรับกงหลุน
ก็ยังไม่ได้เตะเลยนะมันตัดหน้าแข่งเตะก่อน มีทีมเขาเตะทีมก่อนแล้วเนี่ยเพิ่งได้ลงข้างหลังแล้วเนี่ยเดี๋ยวไปรุ่นต่อมั้ง ผ่านก็เดี๋ยวแบ่งไปไง แบ่งตัวไปแล้ว แบ่งตัวไปแล้วแบ่งตัวไปแล้ว
มาตีเสมอเป็น 2-2 นะสำหรับกงหลุนจากประตูของผู้เล่น
แบ่งตัวไปแล้วแบ่งตัวไป ไปดึงเวลาไว้ก่อน
หมายเลข10 ณัฐวัฒน์รัตนโตดีทีมชาติไทย
ตัวสอง เมื่อกี้นำ 2-1 พี่โทรมา
เสมอกัน 2-2แล้ว
อ๋อ
มาที่เจ้าแป้ง
ไปแค่บวยว่างบวยอะไรพวกนี้พวก
ยิงนะกลับไปได้ มาวันนี้ออกไปยังเตะมาข้างสนามอีกครั้งนะ
ไม่บอกอะไร แต่ว่าเอาไปส่งเวลาไว้เฉย พี่วอนในแก๊ปว่างโล โดนตีเสมอเดี๋ยวพี่โทรมาโทรมาก็
ยิงยับไปมาไม่ตรงกรอบออกไปฮะ
กี่นาทีแล้วอ่ะ เหลืออีก17 นาที
บอลมาอยู่ที่ถาวรเสมอที่2-2 ว่าตอนออกนอกวงกลมใช่ไหม
เออก็มานั่งเขามานั่งอยู่ตั้งแต่5 โมงแล้วเขารอไอ้นั่นเตะก่อนไอ้ทีม
ตอนบอลไหลออกนอกวงกลมก่อนนะถึงจะเล่นได้นะ
ฟังของอะไรพวกนั้นอะสมุทรปราการอะไรพวกนั้น
บอลไหลออกนอกเขตหัวกะโหลกก่อนนะถึงจะเล่นได้ มาบอลไม่ได้นะสามรับขจรศักดิ์หลุดไปได้กิจวัฒน์ยิงยับไปมากนี่ยังเซฟออกมาได้
เสียเวลาบาน
บอลมาเข้าทางฮะมาอยู่ที่ปิยพงศ์ หนีออกไป และจะเตะเข้ามาจากกลางสนาม มาเริ่มกันไปขจรศักดิ์ คือมาพัทระ ออกมาที่ขจรศักดิ์ จีบปางนี้มาที่พัทระมากลูกนี้ ตรงนี้ฟาวฮะฟาวรวมเป็นครั้งที่2นะสำหรับกงหลุน จะได้เตะฟรีคิกเข้าไปภัทราภรณ์จะเสมอที่2-2ในครึ่ง เวลาหลังแล้วถ้าเสมอนะต้องตัดสินการยิงจุดโทษนะนี่เป็นคู่ชิงอันดับที่3ประเภทประชาชนนะสำหรับการแข่งขันฟุตซอล Paknam Professional Cup 2013เปิดมาพัทระ โดดมาได้พัทระยิงกันไปมาผ่านนายตรงกองไปฮะ พัทระนี่อยู่สโมสรของสพทนะฟุตซอลลีกเป็นหมายเลข 9ของภัทราภรณ์ อย่างตัดกับแล้วปิยพงศ์สปีขึ้นมาปิยพงศ์ฝาออกมาแล้วนี่อ๋อ แล้วเลยโอ้โห ว่าณัฐวัฒน์นะ เรามาชมต่อฮะ
พี่แม่กลับแล้ว
เรามาชมต่อฮะ ยาเสมอที่2-2และฟาวล์รวมเป็นครั้งที่3สำหรับกงหลุนได้เตะฟรีคิกเข้าไปนะสำหรับภัทราภรณ์ลงมาใหม่ครั้งสำหรับเป็นหมายเลข6พรชัย ยิงยับไปป้าลูกนี้ อย่าติดผู้เล่นของกงหลุนออกมา อย่าตัดกลับมาได้ครับดิมาที่พัทระข้าวนี้ฟาว รวมไปครับ รับไปหนึ่งใบเหลืองสำหรับปีพงศ์สิงห์ภูของกงหลุน และฟาวรวมเป็นครั้งที่4แล้ว มาแล้ววันนี้มีฤาษีหลังไพโรจน์มานั่งดูอยู่ด้วย อย่ากลับละว่าลูกนี้สกัดทิ้งออกไปแต่เตะเข้ามายางส2-2
เปิดเผยตัว แม่พี่เปิดเผยตัวได้อะ
ตัดกลับมาได้ มาที่46เดี๋ยวเป็นคู่ชิงอันดับที่3นะสำหรับการแข่งขันฟุตซอลปากน้ำชุดทัพ2013นะครับประเภทประชาชนและจบคู่นี้นะเดี๋ยวเรานะครับจะมี นะครับการเตะคิกออฟปากน้ำ ท็อปนะ Top of ปากน้ำนะ แล้วก็วันนี้เข้ารอบไปคือคุณสายัน นะจะเตะได้5ลูกรับไปเลยฮะสาวการเตะเข้าไม่เข้านับได้จำนวนลูกลูกละ500 บาท อย่าตัดกลับมาได้
ขวาขวา
เปิดมาครับเอ้า เอาละ นำไปเป็น3-2นะสำหรับกองหลุนจากการทำประตูนะของเล่นหมายเลข10ณัฐวัฒน์ วัฒนาโตอดีตทีมชาติไทย ว่าเจ้าแฟงนะ
แบงค์ไม่อ่าน
นี่คนจังหวัดสมุทรปราการนะอยู่ทางฝั่งด้านสำโรง
ผิดตัวเลย
และสำหรับดาวซันโวนะ ดาวซันโว นะครับสำหรับประเภทประชาชนนะยังนำอยู่นะสำหรับทีมผีปลาทะเลสุรเชษฐ์แซ่จัน มาฟาวรวมเป็นครั้งที่5ฮะ ฟาวรวมเป็นครั้งที่5แล้ว และถ้าฟาวล์รวมอีกครั้งเสียลูกโทษจุดที่2ทันทีสำหรับกงหลุน จะได้เตะฟรีคิกเข้าไปสำหรับภัทราภรณ์
ใจเย็นเวลา เยอะ ลายเยอะเยอะได้ เวลาเยอะ 7 นาที 7 ครึ่ง
11 นาทีกับ23 วิ ในครึ่งเวลาหลัง อย่างตามหลังที่2-3สำหรับภัทราภรณ์ คือที่ปามาที่ตัดคืนกลับมาได้ครับทีนี้โอ้ยังไม่เป็นประตูฮะสิริพงษ์ยังแยกกันอยู่ทางด้านสนามมองไม่เห็นนะ ว่าน้องแอร์บังไม่บังผู้เล่นถอยโมกเลย อย่ากลับได้เลย อีกไกล มาที่พรชัยยังเกินมาจะติดฮะ บอลที่สรยุทธ์ อยู่ทางเกียร์ทิ้งออกไปแล้วจะได้ขอเวลานอกนะสำหรับกงหลุนขอสำหรับกงหลุน และกับฟาวรวมไปครั้งที่5
เริ่มแล้วเหรอพี่ อ่านบ้าง
จะได้เตะเข้ามานะสำหรับ กงหลุนผู้เล่นหมายเลข7นะสรายุทธจากราชนาวีสโมสรฟุตซอลลีก
นะมือนะมือไม่ใช้นะ มือห้ามือนะ
สรายุทธเปิดมานี้มาที่ณัฐวัฒน์ ยังวางบอลไม่ได้ณัฐวัฒน์ยิงไกลลูกนี้มาไม่ตรงกรอบออกไป จะได้ทุ่มมาณัฐวุฒิพลอยงามสาประตูของ ภัทราภรณ์ออกมาที่ถาวร เดินตัวเปิดมาลูกนี้คือยัดมาข้ามขาออกไปฮะลูกนี้ขจรศักดิ์ และจะได้แต่จะบุกเข้ามาอีกครั้งสำหรับภัทราภรณ์จะตามหลังที่2-3ในครึ่งเวลาหลังนะ ไหลคืนกลับมาที่ถาวรยิงไกลไม่มาโอ้โหชนเสาฮะอย่างได้ครั้งนะสำหรับถาวร อย่าดูจังหวะกลับมาได้ อย่างการเปิดการลูกนี้ไปมาผู้รักษาประตูลูกนี้ว่าไงและยังรับนะและก็กลับเรือมาที่ณัฐวัฒน์ที่ว่าออกคืนกลับมาที่สิริพงษ์พามาไกลรักษามานี้เรียบร้อย นำไปเป็น4-2นะสำหรับกงหลุนจากประตูของผู้เล่นหมายเลข4และเปิดสายเลข4ปิยพงษ์สิงห์ภู มาแล้วตอนนี้ผู้สาประตูของกงหลุนนะมีอาการบาดเจ็บแพทย์สนาม2 สำหรับกงหลุน เราจะได้เริ่มเกมใหม่ฮะสำหรับภัทราภรณ์ อย่ากลับได้เลยมาขอใช้ฮะ และจะได้เตะจมูกไม้ครั้งสำหรับ ภัทราภรณ์พรชัย นิ้วกลางนะโอเคใช้งานได้ หัวตราพลผู้สาประตู ยังนำอยู่4-2กับฟาวรวมถึง5ครั้ง อย่างที่กับมา อย่างมาบนนะฮะนักหัว นักตะวันนักตะวันนักตะวันหลบกลับมาโอ้โหลูกนี้อย่างไรฮะนักตะวัน นักตะวันเปิดกลับมาหน้าประตูแล้วมีว่า อย่างรับนะฮะนักทุนพลังเปิดกลับมาที่สารุ สารามุตออกคืนกลับมา ลูกนี้ตัดกลับมา ลูกนี้ออกไป
หมอเปลี่ยนหมอเลย ฟังเลย ฟังเลย เยอะแล้วทีมแม่งดูไม่มีอะไรแต่บอยเบิร์ดติดมาแม่งมีอะไร
แต่ตามไปนะสายุ แล้วตัดขึ้นไปนะ สาราวุธเปิดแบ็คมาลูกนี้ออกไป แต่เข้ามาจะเข้าสนามอีกครั้งนะสามหลักคนหลุด คือกลับมาที่ไกลมาลูกนี้ยังสกัดต่อไปได้ จะได้เตะเข้ามาอีกครั้งนะสำหรับภัทราภรณ์
ไปเลยเหรอ ฮะไปเลยเหรอ
วัดชนนะ